แข่งโปรพูลเป็นการแ่งทราตองทะลวองข้างขาด้วยน่ะถือถุงฟองมระนั้นโปรพูลเกตนกกยิงบอลนะคะและชมพูรอกอ่อนบอนะคะ